เอาละครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ พบกับผม Master Champ นะครับมาเล่น FM24 Mobile กันอีกครั้งนะฮะ แต่จาก part ที่แล้วนะครับ นี่ก็ตลาดก็ปิดเรียบร้อย ผมก็ได้ส่องเด็ก ที่แรกผมว่าผมจะส่องเด็กแล้วก็แบบอาจจะซื้อแต่ผมแบบอยากส่องดูก่อน อันนี้สกอร์บอก5ดาว แต่จริงๆแล้วแม่ง4ดาวครึ่ง นี่บอกว่าโอเคเล่นบอลนี่ดี โอเค ผมสั่งซื้อล่วงหน้าเลยมา สั่งแก๊ป Delivery 2.5 ล้าน โอเค แล้วนี่ครับผมได้เจอโกจากสเปน ตอนนี้ค่าฉีกสัญญาที่ 23 ล้าน ผมว่าคนนี้น่าจะใช้ได้ Communication อะไรดี Leader มีตัดสินใจดี Teamwork 12 ผมว่าโอเคอยู่ไอ้คนนี้ จะเหมาซื้อมา โอ้โห 23 ล้าน คุณกูรู้ 23 ล้าน แต่ว่าผมว่า 16 ล้านไป เฮ้ย ฉีกสัญญาเลยแล้วกันครับ 23 ล้าน ว่าคุ้ม เพราะว่าคุ้ม ผมว่าได้อยู่ สัญญาก็ 3 ปีครับ สัญญา 3 ปี ยองสตาร์ โอเค รอมาปีหน้า เอ๊ะ มกรานี้ แล้วนี่ครับผมเจอวัยรุ่นแมนซิตี้ แม่งโคตรแพง อดแล้วแหละ แล้วมันเก่งด้วยนะ สำคัญ แต่ดี skill ไม่เยอะครับ นี่เลย จอห์นเนเวส โอ้ย แล้วมึงไม่บอกว่าจะเอาเท่าไหร่ ไม่อยากใช้เหรอ ฮะ วาเลนเฟียส เขาบอกว่า โอ้โห ไอ้ฟอร์มแม่งโคตรกากกวก ผมจะบอกว่า ผม happy กับฟอร์มเขานะ นี่ โอบอล ฟรีคิกวิจิโทษดี แพงเกิน 21 ล้าน เขาติดสัญญาด้วยว่ะ เก็บไว้ก่อน ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ โอเคครับผมมา แมตช์ต่อไปเลย โรนัลโดยังเหน็บอยู่อีก โอ้ย โรนัลโดเอ้ย ผมอยากลองใช้คาน่าดูอะ คาน่า เซนเตอร์ไม่ชัวร์ เอาเป็นดีลไลยิงแล้วกัน ดีลไลยิงน่าจะโดนบอลเยอะครับ แล้วก็เอาเป็น หน้าเป้าเรามีเยอะจัดเลยวะ เอากับ ใครดี ไอคนนี้ซื้อมา 1 ล้าน ซื้อมาจาก แต่มันเป็นคนอิตาลี ผมอยากปั้นคนอิตาลี แต่ว่าตอนนี้คิวเต็ม อ๋อ อันนี้ขึ้นมา โอเค คนเจ็บก็พักไว้ก่อนนะ คนเจ็บเนี่ย โอเคมาฮะ ฐานะเป็นตัวจริงครั้งแรกครับ ในซีซั่นนี้ เมสัน เปิดมาในวันนี้ โอ้โห ไปไหนวะนะ เอ้ย จะโดนเอา ทำไมมันไม่มีทรงเลยวะ ทรงไม่ดีเลยวะ ได้6เสียไป2จาก3นัดที่ผ่านมา ได้นัดที่4 แล้วหน้ายูฟ่า ผมว่ายูฟ่าไม่เท่าไหร่ โอ้ย แอคแท็กเลย มา ที่ผ่านมาไม่ค่อยจะล้ำหน้า โอ้โห มันยิงอะไรวะเนี่ย โอ้ยเนาะ ยูออกไปก่อนไป โอเค บาโคเหนื่อยครับ สองคนนี้ โอเค หรือว่าคาเกลียมันเก่งขึ้นวะ เดี๋ยวผมไปมักแมนแม่งยิงเยอะกว่ากินวุฒแล้วตอนนี้ อะไรวะเนี่ย โอเค แล้วก็ส่งเด็กลงไปครับ นี่ มาร์ติเนสก็ส่งเอาเพิร์ดลงมาแล้วก็ไอ้นี่แทนนี่ โอเค ยิง โอ้โห ชนะทีละ 1-0 1-0 เลยนะ โอ้ ชีวิต แต่ว่าส่วนมากปีที่ผมฟอร์มอย่างนี้ ส่วนมากผมจะแชมป์นะ โอ้โห เฟียส โอ้ย เฟียสมันยังจูนอยู่ครับ โอเค ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ผมจะด่าหัวแม่งอะ โอ้โห นี่เจ็บไป2อาทิตย์อีก ตาย เอ้า นี่เจ็บอีก กรรม เวรกรรม ไอ้นี่ใครเนี่ย อ๋อ ผมส่องมั่วๆ ผมเจอ ผมส่องหลายคนอยู่นะ บางคนก็ยังมาไม่ถึงมั้ง นี่ โอ้โห 71 ล้าน เอ้ย เกิน มาจากอังกฤษนี่เป็นอย่างนี้ทุกคนฮะ โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มึงลงเลย แค่นั้นเลย เรามันลงเลยดีวะ โก4ดาวครึ่ง อยากเอาโรนัลโดลงเลยวะ เอาลงเลยดีกว่าวะ ไอ้นี่มึงเสล็จวะเฮ้ยไป เจอหลังสามไปแล้วครับ หวังว่าจะยิงได้นะกินวูด สวยครับผมกินวูดยิงละ 2-0 ครับกินวูดยิงอีกแล้วครับท่าน บาโคแอสซิสต์อีกแล้วนะตอนนี้ แมนซิตี้เอนดริก บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์ แฮตทริกแรกใน UCL หรือเปล่ากำลังจะมาตอนนี้ จะมาได้ไหม เราเจอทีมอะไรวะ ไม่รู้จัก กินวูดยิงเลยไม่สนอะไรทั้งสิ้นกินวูดบอก โอเคผมจะให้โรนัลโดลงมาฮะ โรนัลโด แล้วก็ คาน่ามา ให้กินวูดแฮตทริกอะ โดนโอ้ย พี่แกผมว่าไม่น่าไหวแล้วที่ท่านนี้ ปีกอาร์เจนมา มันก็นานเกินพอแล้วนะสำหรับ TKR ผมว่า น่าเข้าโกตัวเอง อะไรวะ โอ้ยยิงอะไรวะนะ ที่ถ้า UCL ยังฟอร์มร้อนแรงอยู่ก็ยังดีฮะ 3-1 โอเค เกมรับอาจจะต้องจูนกันอีกสักหน่อยนะ บาโค2 แอสซิสต์ด้วย อีกแล้ว โหดมากตอนนี้ บาโค5 แอสซิสต์ 5 แมตช์ มันเตะมุมแล้วมีคนทำโกลตัวเองได้ไง มันก็เลยได้อีก1แอสซิสต์ โอ้โห เปโดรา แล้วทำไมมันไม่เล่นดีทั้งทีมวะ มันเล่นดีแบบเป็นคนๆไปอะ แล้วคะแนนมันก็ขึ้นอยู่คนเดียว เฮ้ย โอ้โห ยับจัด เอ้า แล้วเจอไอ้นี่ต่อเลย มักเลย เอ้า ไม่มีลีกต่อ เอ้ย และไอ้นี่ด้วยครับผม ผมเจอคนโปรตุเกส โปรตุเกส ผมเห็นโรนัลโดมันนี่ไง ผมก็อยากให้มันมีเพื่อน ผมก็เลยส่องดู แล้วดูมันเป็นอะไรวะ แม่งต้องลูกครึ่งดัตทุกคนเลย มาฮะ อุ๊ย 9 ล้านเหรอ 5 ล้านพอ 5 ล้าน 10% ได้เลย จริงๆ 10% ไม่ต้องก็ได้นะ เราก็เพิ่มราคา แต่ว่าผมแบบ ผมให้เขา 8 ปีเลย สัญญาทาส 8 ปี 900 ไอ้นี่ เออ สัญญาทาสไง อินเตอร์ก็ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันฮะ เอซีก็เรื่อยๆอยู่ตอนนี้ โรนัลโดกูให้มึงลงได้นะ ถ้ามึง เอ้ย มึงเสี่ยงเจ็บอะ มึงเป็นอะไร โอ้ย Next Transfer Window ฮะ กำลังจะมา แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้กลับมาเป็นตัวจริง เอ๊ะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเฟียส มึงเป็นอะไรเนี่ย ฟอร์มแม่งกระจอก เอ้ย กดผิด กดผิด โอ้โห เมื่อกี้ผมจะกดว่าแย่ อื้อหือ ผมควรจะทำยังไงกับมันดีวะ ลองใช้เป็นซาซิสต้าเหมือนที่เราใช้กับกินกับทีมซีซั่นก่อนดีกว่า ลองดูนะ คนนี้ก็ แทนโรนัลโดกันไป ผัดกัน UCL อีกแล้วฮะ มา ทำไมมัน UCL 2นัดรวดเลยวะ แปลกว่ะ มันต้องมี ประจำสัปดาห์ขั้นด้วยดิ ไอ้บาโคเปิดมากิน มันไม่ใช่จังหวะเดียว บาโคไม่ได้แอสซิสต์ใช่ไหม บาโคได้แอไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร รอบหน้ายังมีฮะ บาโคเปิดมาอีกเราติด โอ้ยยิงเลย เซฟได้ครับผม โอเค เป็นใครออกดี อ๋อ นี่ ไอ้นี่มันฟอร์ม มันไม่ยิ้มอ่ะ มันเป็นไรวะ แล้วก็ลองใช้ คานะดีไหม ไม่ดีกว่า เอานี่ลงมา เฟียสผมยังให้โอกาสมันอยู่นะ ตัวแทนบาดันซี่เนี่ย ทำให้มันดีหน่อยดีวะ โอ้โห มันเป็นอะไรวะเนะ ยิงน้อยมาก คาน่ามา ปารีสนำตั้งแต่ต้นเกม อัดบักเสมออยู่ตรงนี้ ดอร์ทมุนด์โดนนำ เบนฟิก โอ้โห อาร์เซนอล จะแพ้แล้วนะ โอเคฮะ กินวุฒไปพักซะ แล้วก็เอาบาโคออก โอเค ถ้าเล่นดีก็ โอเคละ เอ้ย เปลี่ยนปุ๊บโดนปั๊บ โอ้ย โอเคครับผม แล้วก็แพ้ เสมอไปนะ 2-1 ประตูต่อ 1 มาเชสเตอร์เล่นดีนะตอนนี้ มาจี้เล่นดีเหมือนกัน แล้วมึงเป็นอะไรวะไอ้เวียด ไอ้เวน โอ้ย เบื่อจะด่าแม่งแล้วเนี่ย คือผมมัน ไม่เหมาะกับใช้เวียดวะ เฮ้ย เอ้าพลิกชนะเฉยเลยบาเยิร์น อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยเลยสตาฟผมมันเป็นอะไรวะ อ๋อ ไม่ใช่ เมื่อกี้สตาฟบาเยิร์น ลิเวอร์พูลชนะเอซีมิลาน โอ้โหโซบอสไลดาวิดนูนเญซ กราบี้ โอ้ อินเตอร์ถล่มยับ มาร์ติเนสแฮตทริก ซัมโดเรีย คือกูรู้ว่ามึงอยากลงอ่ะไอโด แต่มึงไม่ให้ กูไม่ให้มึงลง กูจะไม่ให้มึงลง สองคนมึงเลย เตือนไอคนนี้ได้ โอเค มึงเสี่ยงเจ็บกันนะ มึงบอกกูก่อนมึงเป็นอะไร กูจะให้มึงลง ถึงจะให้พวกมึงลง แล้วก็เบรกทีมชาติ โอเค ผมเป็นห่วงเฟียสที่สุดเลยตอนเนี้ย มันเป็นอะไรของมันวะ เราจะต้องรอเชื่อมครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีสกอร์มีอะไรกับเขาเลยเนี่ย สักหน่อยดิ สักหน่อยดิ ส่งให้กรีนวูดยิงหน่อยดิ อ่าฮะ แต่เราก็ยังไม่แพ้ครับตอนนี้ อย่างน้อยก็ยังไม่แพ้ สวยครับผม เปโดร่า ฟอร์มดีจัดเลยปีนี้ ดูเป็นฟอร์มดีตอนต้นฤดูกาลตลอดเลยวะ ระยะนี้ไม่พลาดที่จะยิงครับกรีนวูด โอ้โห เฟียสก็ได้แอสซิสต์จากการที่เรียกจุดโทษ ได้เรียกฟรีคิก 2 รอบแล้ว เฟียส ก็คือเพื่อนยิงดี และมึงได้ดีด้วย โอเค ก็ดีไป สกัดสวยครับ เคี่ยวมา แจ๋ว โอเค ดีเลย ดีเลย ฟาซินี่แม่งไม่หวือหวาเลยวะ เดี๋ยวนะ ผมเปลี่ยนเฟียสดีกว่าวะ ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าไม่มีเฟียส 11 กับ 5 นะ ประมาณ 59 ไม่ยิงเลย <laughs> คือแสดงว่าเฟียสนี่ก็สำคัญมาก อ่าฮะ เลยไม่มีปีกขวาเลยนี่หว่าไอ้ปีกซ้ายเลยนี่หว่า ปีกซ้ายสำรองผมจะเอาใครมาดีวะ เอาใครใช้ดีวะ โอ้โหแล้วโดนเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ละเดกีอา จะแพ้จะเสมอนะจะเสมอ โอ้ยมันยิงไม่เข้าวะ โอเค ดาเมจหน้าผมจะให้ไอเด็กบ้านมันลงบ้างนะครับผมว่า ลูกอากาศแย่ว่ะ เห็นไหมเฟียสแค่1แอสซิสต์แล้วมึง MVP ได้ไงเนี่ยไอเวน แม่ง1แอสซิสต์มาจากการที่ ไอเนี่ย <laughs> ที่ทำฟาวล์ โดนทำฟาวล์ แล้วส่งให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนได้ยิงแม่ง คือเพื่อนแม่งเล่นดีแทบตายนี่ โดนเสียบเอาฟาวล์เฉยๆ โอ้6แอสซิสต์เลยอ่ะ ตอนนี้6แอสซิสต์ละบาโค แม่งโคตรตึงอ่ะบาโคตอนนี้ อะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่แล้วฮะ ฟาซินี่ปีนี้เหมือนฟอร์มจะ drop ลง หรือมัน drop อยู่แล้วก็ไม่รู้ กูก็อยากต่อเหมือนกันในสัญญากินวูดเนี่ยไอเวน เจ็บ3อาทิตย์อีกโอ้ เรื่องลูกอากาศปัญหานะตอนนี้ ทั้งเกมลุกทั้งเกมรับเลยลูกอากาศของเรา นี่ไงแล้วมันก็อยากขาย แพงเกินไปเปล่า แพงเกินแพงเกิน อ่าฮะ ทีวีก็ของเปโรล่า สวยสวยสวย ฟอร์มแปะทุกนัดอ่ะโอ้อย่างเวอร์ เบนโดกโดนวางขายแล้วล่ะ โอ้โนฟาเนชั่นลีกด้วยว่ะ มาร์ติเนสก็ลงแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรทีม ไอเด็กนี่ โอเค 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 เนี่ยเมนเทอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ เอาละครับผม เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะครับว่าดัซนโวละอันนี้เป็นไงบ้างฮะ หลังจากผ่านไป 5-6 แมตช์ละ โอ้โห นาเบียนยิงไป7 ของเราอันดับ1คือบัตแมนกับกินมุดของเรานะ แอสซิสล่ะ แอสซิสน่าจะเป็นของคนคนนั้นแน่นอน บาโคของเรานี่เอง เอ้า ยังไม่ใช่อ่ะ เอลิสัน แอสซิสไป5 โอ้โห โหดจัด โหดจัด ของอังกฤษดูดิ อาร์เซนอลกับแมนซียังไม่แพ้ใครเลยฮะตอนนี้ เฮ้ย หาแลนด์ยิงไป11ก็สมควรละที่ไม่แพ้ใคร แอสซิสก็ต้องมาจากแมนซิตี้นั่นแหละถึงจะเหมาะสม แม่ง โอเค ของเราก็ เสียประตู3ประตูยิง9ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับผม เอาละครับผมสำหรับเดือนนี้คงต้องจากลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในเดือนต่อไปนะครับ เจอกันครับผม